ขี้กากไอ้ ลายของมึงเนี่ยมึงไปถามคนในคุกได้กูใช้ล้างจานหมดในแดนห้ายิ่งกว่ามึงด้วยลายเต็มหัวเต็มคอ ว่าอยู่แดนห้ากูเป็นไง นี่คนเดินเวรเจ้าหน้าที่เนี่ยมึงไปถามดูได้
เหมือนว่าล่าสุดเนี่ยขาใหญ่มาเฟียน้องมุก
อืม
จะตั้งค่าหัวเนี่ยคุณกันจอมพลังห้าแสน
อ่า
แน่นอนว่าพอเขาออกมาพูดมันฮือฮาเลยว่าเฮ้ย มันมีการตั้งค่าหัวเนี่ยกันจอมพลังห้าแสนจริงเหรอ
คุณลุงคุณป้าตกใจเลยนะเรื่องเนี้ย
เออแล้วแล้วใครเป็นคนตั้งอ่ะ
ค่ะ
สืบเสาะเจาะข่าวผู้ชมตามกันต่อสำหรับกรณีของลูกพีชต้องออกอย่างนี้นะน้องมุกต้องลูกพีชนะเพราะชื่อเขาเนี่ยไม่ใช่พีชนะฮะ
อืม ค่ะ น้องลูกพีช
ลูกพีชอาต้องเรียกอย่างนี้นะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของเขาต้องบอกว่า
อืม่ ค่ะ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเขาเนี่ยมันก็น่าจะไปว่าที่ในกระบวนการแล้วน้องมุกแต่ต้องบอกว่าหากเราย้อนไปพูดถึงเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรื่องที่คนสนใจเนี่ยจู่ๆมันเป็นเรื่องของสปสายไหม
ค่ะ
สปสายไหมเนี่ยคุณผู้ชมจู่ๆเนี่ยโผล่มาจากไหนไม่รู้นะคุณกันจอมพลังเนี่ยบอกว่าเขาว่าเป็นกีกี้ไปเรียกเขาอีกคุณกันเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมสปสายไหมเนี่ยชื่อเนี่ยมันโผล่มาหลังจากเหตุการณ์ที่มีการขอขมากันเนี่ยที่สภ.ลำลูกกาและการขอขมาเนี่ยเหมือนมันล่มไปคุณกันเนี่ยมองว่าที่
อืม อืม
นายกเบี้ยวเนี่ยกับตัวลูกพีชเนี่ยจะมาขอขมามันดูไม่จริงใจและต้องการภาพอะไรบางอย่างหรือเปล่าแน่นอนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันผ่านไปก็เลยมีการปรากฏชื่อเนี่ยของสปสายไหมเรียกว่าเขาเนี่ยดุเดือดเลยแล้วก็โพสต์เนี่ยเขาเรียกว่าจัดหนักใส่คุณกันจอมพลังเนื่องจากว่านายกเบี้ยวเป็นคนที่สปสายไหมเนี่ยนับถือก็ว่าได้
อืม
ทีนี้คุณผู้ชมเราไปดูที่โพสต์แรกเขาเนี่ยโพสต์รัวๆนะสำหรับสปสายไหมคุณผู้ชมและเราจะย้อนไปถึงวีรกรรมของเขาในอดีตด้วยนะว่าต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นตัวตึงแดนห้าไปที่โพสต์นี้กันก่อนคุณผู้ชมคือโพสต์แรกที่เขาออกมาเคลื่อนไหวถึงกันจอมพลังนะคุณผู้ชมบอกว่า ป้ากูเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงไอ้จุดๆๆอย่าทะลึ่งมึงบอกพวกกูอิทธิพลมึงอ่ะอิทธิพลทำตัวเหมือนมาเฟียมีคนติดตามป้ากูก็มีลูกน้องเยอะเขายังไม่เอาไปเลยที่สอนอ่ะเขาไม่ใช่มาเฟียเหมือนมึงทำตัวเหมือนตำรวจสั่งตำรวจได้ชี้นำตำรวจทำตัวใหญ่กว่าศาลพวกกูอ่ะไม่มีหรอกอิทธิพลมีแต่ความดีช่วยเหลือชาวบ้านแต่ไม่ชอบออกสื่อมันดูทุเรศมึงจำชื่อกูเอาไว้ กูเนี่ยสปสายไหมโอ้โหมีบอกให้คุณกันจำชื่อตัวเองไว้ด้วยนะเขายอมมึงหมดแล้วมึงต้องการอะไรอีกมึงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรอมึงบอกว่าป้ากูใหญ่มาจากไหนก็ไม่กลัวกูก็ไม่กลัวมึงเหมือนกันไอ้จุดๆๆเข้าใจนะ
อืม
มึงเป็นใครเขาต้องมาคุยกับมึงอันนี้คือการเคลื่อนไหวแรกของสปสายไหมแน่นอนว่าทีเนี้ย คุณกันก็โต้กลับและมีการขุดประวัติในอดีตของสปสายไหมเนี่ยว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือไม่ซึ่งเขาก็ชี้แจงนะผู้ชมบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเช็คประวัติผมได้เลยแล้วก็เช็คประวัติมันด้วยต้องมีความยุติธรรมด้วยคนอยู่รอบข้างมันก็ทำเว็บทั้งนั้นฟอกเงินทั้งนั้นเงินมาจากไหนคนรักผมก็มีก็ไม่น้อยกว่าคุณหรอกเช็คก็ต้องเช็คทั้งสองคนต้องมีความยุติธรรมครับเส้นทางการเงินมาจากไหนมันน่ะแน่นอนว่าก็ยังมีอีกหลายโพสต์คุณผู้ชมบอกว่ามึงบอกว่ากูเด็กมึงเนี่ยเพิ่งดังเมื่อโควิดเองและโพสต์ล่าสุดวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็บอกอีกว่าคนอย่างกูเนี่ยไม่ต้องให้ใครมาช่วยกูไม่เหมือนมึงต้องมีลูกพี่มาคอยสั่งไอหมาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับถ้าผมผิดเอาผมติดคุกได้เลยแต่ต้องมีความยุติธรรมให้ผมตรวจสอบได้เลยครับแต่ต้องตรวจสอบพวกมันด้วยและคนที่อยู่รอบข้างมันด้วยฟอกเงินทั้งนั้นและแน่นอนว่าล่าสุดหลังจากที่เขามีการพูดในโหนกระแสเขาก็โพสต์อีกบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของเขาที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าคุณกันเนี่ยเขาก็ต้อง
อืม อืม อืม
action โดนอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้เมื่อเช้าที่ผ่านมาน้องน้องมุก
อืม อืม
คือกันจอมพลังเนี่ยเขาเดินทางไปที่สอทเพื่อไปพบกับไซเบอร์อัด
ค่ะ อืม
มีการพูดประเด็นเกี่ยวกับเว็บไซต์การพนันเนี่ยแปดแปดแปดเบ็ดอะไรสักอย่างเนี่ยไว้อย่างน่าสนใจใช่ไหมน้องมุก
ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของคุณกันจอมพลังนะคะก็มีการออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้แล้วก็เคลื่อนไหวตั้งแต่แรกๆเลยด้วยซ้ำเนาะโหเรียกได้ว่าหลายคนก็ให้กำลังใจนะคะพร้อมลุยกันต่อซึ่งคุณกันจอมพลังเนี่ยก็เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะก็เหมือนมีการนำหลักฐานที่ทำเว็บพนันของสปสายไหมเนี่ยไปให้ทางด้านของพันตำรวจโทไตรรงค์นะคะเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีการตรวจสอบค่ะแล้วก็บอกว่าหลังจากที่ตัวเองเข้ามาทำเคสในเรื่องของคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยนะคะแล้วก็ถูกลูกนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยขับรถเบียดจนเกิดอุบัติเหตุสาหัสตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็มีการดำเนินการต่อมาเรื่อยๆจนเริ่มมีคนที่เป็นทีมงานหรือว่าพรรคพวกของทางผู้ก่อเหตุเนี่ยออกมาแสดงความเห็นตัวเองก็เลยเข้าไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นใครอ่าแล้วทีนี้แหละค่ะจังหวะที่เข้าไปดูเนี่ยปรากฏว่าไปเห็นเสื้อของหนุ่มคนนึงก็คือหนุ่มสปเนี่ยเขียนว่าอะไรไม่ทราบแต่มีคำว่าอะไรเอ่อไอเอสบี
อืม อ่า อืม อืม เออ อืม อืม ไอ เอสบี
แปดแปดแปด เบ็ดอะไรเนี่ยนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นเว็บไซต์ที่มันเป็นสีเทาๆแหละเนาะ
อืม อ่า อ่ามันเทาๆหน่อยละ
ค่ะก็เลยแคปภาพมาเอามามอบให้กับทางผบชสอทตรวจสอบซิว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วก็ให้ดำเนินให้ดำเนินการทางกฎหมายนอกจากนี้ค่ะไปเจออีกพี่กายคำว่าคาสิโน
อืม เออ
สปอร์ตอะไรแบบนี้ไม่รู้ว่าความหมายว่าอะไรเหมือนกันและถ้าหากประชาชนทางบ้านเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยส่งมาให้ทางคุณกันได้เลยนะเขาบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยจะนำข้อมูลไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป
อืม อืม
ทีนี้ค่ะทางด้านของ พลตำรวจโทไตรรงค์นะคะก็ต้องบอกว่ามีการได้ดูรูปภาพที่คุณกันนำไปให้ละดูละเสร็จปุ๊บเบื้องต้นเนี่ยท่านเองก็บอกว่าไอ้ตัวเลขแปดแปดแปดเนี่ยเราก็เห็นเป็นประจำนะแปดแปดแปดนู่นนั่นนี่มัน
อ่า อืมใช่แปดแปดแปดอะไรของเขาน่ะ
มันเป็นตัวเลขนำโชคพี่กายเขาบอกว่าเป็นตัวเลขนำโชคของเจ้ามือไอ้พวกกลุ่มพนันออนไลน์เนี่ย
อ๋อเออเออ อืม
โดยเชื่อว่าจะทำให้มีคนเข้ามาเล่นเยอะมันเป็นเคล็ดไง
อ่าอืมเป็นเคล็ดเป็นเคล็ดเลขมันสวยเลขสวยเออ
infinity เลขแปดเลขมันมงคลอ่ะ แล้วไอ้เลขแปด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 อะไรเนี่ยเนี่ยมันมีการดำเนินคดีบ่อยไม่รู้ว่าเว็บนี้เคยถูกดำเนินคดีไปแล้วหรือไม่อ่ะเราไปฟังเสียงของคุณกันจอมพลังสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
อืม
ทุกวันทุกวันจน เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มมีคนที่เหมือนเป็นทีมงานหรือว่าเป็นพรรคพวกของฝั่งของ ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับเริ่มออกมานะแสดงความคิดเห็นกัน นะผมก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปดูครับ ว่าแต่ละคนเป็นใครยังไงบ้างนะแต่จังหวะที่เข้าไปดูเนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นครับตรงเสื้อเนี่ยมันมีคำอะไรเขียนอะไรเบ็ดเบ็ด นะไม่ใช่เบ็ดตกปลาแต่มันเป็นเบ็ดเบ็ดนะครับก็เลยเอ๊ะดูแล้วมันได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับก็เลยมีการแคปภาพนะนำข้อมูลในส่วนต่างๆที่ดูแล้วเนี่ยเฮ้ยมัน มันผิดหรือเปล่านะมันมีความสงสัยนะครับก็เลยนำมามอบให้กับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ท่านไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับนะก็เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ดูนะครับแล้วก็สืบค้นข้อมูลดูว่ามันมีการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับไซเบอร์หรือไม่ ถ้าเกี่ยวข้องก็อยากให้ทางท่านผู้บัญชาการหรือทางตำรวจไซเบอร์ครับดำเนินการทางกฎหมายซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณทาง ท่านไตรรงค์ผิวพันธ์ท่านทีมงานทุกท่านเลยท่านตำรวจไซเบอร์ท่านผู้กำกับท่านผู้การด้วยนะครับทุกคนมารับเรื่อง ผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องได้รับความกระจ่างแน่นอนนะครับก็วันนี้ก็ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานลงให้ข้อมูลด้วยนะครับก็ฝากทางบ้านหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะส่งเข้ามาให้ผมได้ผมก็จะนำข้อมูลครับไปส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อด้วยนะครับ
อืม
อืมคุณกันจอมพลัง
นี่เป็นเสียงของคุณกันจอมพลังนะน้องมุกทีนี้คุณกันเนี่ยก็มีการอัปเดตเรื่องเรื่องของลุงกับป้าด้วยนะเรื่องไม่รับเงินอะไรนี่อีกนะน้องมุกนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้เหมือนว่าที่เขาไปเยี่ยมคุณลุงคุณป้าเนาะเขาที่เขาเขียนจดหมายขอโทษขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนลูกลูกสาวหรืออะไรเนี่ยเขาก็จ่ายเงินไปแล้วเนาะที่ในเรื่องของค่ารักษาปรากฏว่าไอ้กระแสที่บอกว่าลูกของคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยไม่รับเงินคุณกันนะคะบอกว่าทำไมถึงจะไม่รับ
อ่าใช่ใช่ อืม อ่าอืมอืม อืม เออ
ถึงขั้นจะเอาโทรศัพท์แล้วก็ทรัพย์สินไปจำนำเนี่ยถ้าหากว่าพีชจะช่วยเหลือเรื่องของค่ารักษาเนี่ยก็อยากให้ติดต่อกับทางโรงพยาบาลเลยแล้วตัวเองไม่ได้ปิดกั้นด้วยนะถ้าผู้ก่อเหตุจะเข้าเยี่ยมเนี่ยอยากให้มาคุยด้วยความจริงใจอ่ะ
อ่า อืม
กลายเป็นว่า เขาไม่ได้จ่ายนะหมายถึงว่าลุงคุณลุงคุณป้าเนี่ยเขาถึงขั้นต้องหานู่นหานี่ไปจำนำแล้ว
อืม เออ เออต้องแบบทรัพย์สินแล้วต้องหาทรัพย์สินเพิ่มเติมนะ
เออ
อันนี้คือความคืบหน้าของ
ค่ะ อืม
คุณลุงคุณป้า ทีนี้แน่นอนว่าฝั่งของเขาเรียกว่าสปสายไหม
ค่ะ อืม
คือสปเนี่ยคนก็สงสัยว่าเฮ้ยคืออะไรกันแน่
ค่ะ
สปมันคืออะไร สุดท้ายที่มีคนเฉลยนะ บอกว่าสปเนี่ยคือเสี่ยป่องน้องมุก
อืม อืม
เสี่ยป่องสายไหมเหรอ ต้องบอกว่าคือเขามีการปะทะกันพูดคุยกันครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
กับคุณกันจอมพลังที่รายการโหนกระแสคุณผู้ชม คือเอาท่อนเด็ดๆเนี่ยคุณผู้ชมดูแบนเนอร์ตัวนี้นะ
อืม
คือเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีการติดคุณพี่หนุ่มเนี่ยติดต่อสปสายไหมไป ซึ่งสปสายไหมเนี่ยก็พูดนะคุณผู้ชมบอกว่าถ้าจะเล่นผมเนี่ยให้เอาใหม่ๆมาเล่น ผมไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ปีหกสอง ผมไม่คุยกับคุณ ผมคุยกับพี่หนุ่มคนเดียว มึงฟังไว้นะ กูไม่ได้ฆ่ามึงเลย อันนี้คือเขามีการตอบโต้คุณกันจอมพลัง
อืม
เนื่องจากว่าคุณกันกันจอมพลังเนี่ยพยายามที่จะถามเนี่ยเสี่ยป่องสปสายไหม เขาบอกเขาไม่คุย เขาจะคุยแค่พี่หนุ่ม กูไม่ได้ให้ฆ่ามึง คุณกันเนี่ยก็ตอบกลับคุณผู้ชมหลังจากที่มีการคุยพูดคุยเสร็จสิ้น เขาบอกว่ามึงก็เก่งแต่ในโซเชียลไง กูเห็นโพสต์ไม่หยุด บอกไม่ให้ฆ่า บอกเพิ่งมาดังหลังโควิด ผ่านมากี่ปี ยังไม่เคยรู้จักมึงเลย ไอเด็กน้อย อันนี้คือคุณกันจอมพลังเนี่ยพูด ซึ่งในรายการเนี่ยน้องมุกใช่ไหมเสี่ยป่องเนี่ยเขายอมรับนะว่าเขาเนี่ยเป็นนักพนันตัวยงเลย
ค่ะ อืม
เออ
คือทางด้านของเสี่ยป่องนะคะก็มีการออกมาพูดนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยอาชีพของตัวเองเลยเป็นนักพนันนะ
อ่า
ชอบเล่นการพนันแล้วก็ไปเล่นที่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะ
อ่าปอยเปตปอยเปต
อ่าไปเล่นที่ประเทศเพื่อนบ้าน
เออ
ถามว่าเคยมีประเด็นในเรื่องของการทำบงทำบ่อนหรือว่าเรื่องเอ่อทำเว็บพนันไหม
อืม
เขาก็บอกว่าบอกตรงๆเลยนะว่าไปให้ข้อมูลกับตำรวจมาหมดแล้วไอ้เรื่องพวกนี้แล้วอะไรที่ตัวเองผิดนะประเทศนี้เขามีตำรวจจ้ะมีตำรวจนะมีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะไม่ใช่มาใช้วิธีมาเฟียแบบนี้โอ้ไม่ต้องล็อกนะคะตัวเองไม่ชอบเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยตัวเองไม่ให้ราคาไม่ได้เป็นตำรวจด้วยซ้ำนะก็เหมือนกับมีการแซะอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า อืม อ่า อืม อืม อ่า อ่า เออ
ในขณะที่ทางด้านของคุณกันจอมพลังเองค่ะก็มีการสวนกลับนะคะก็บอกว่าเล่านิทานแล้วกัน
เออ เล่านิทานให้ฟังแล้วกันนะอืม
อ่าหลังจากที่สปสายไหมวางสายไปเนี่ยเขาก็เล่านะคะว่าสักประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าย้อนกลับไปสักประมาณสามปีที่แล้วตัวเองเนี่ยเคยประสานกับผู้การสภ.ลำลูกกาเพื่อเข้าจับกลุ่มบ่อนการพนันแห่งหนึ่ง
อืม อ่า
ซึ่งภายหลังจากบ่อนถูกจับกลุ่มเนี่ยมันมีบุคคลคนหนึ่งพี่กายเข้ามาอ่าพาเด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยท่าทางนอบน้อมมาเลยอาเต็มมาเลย
อ๋อ ติ๋มมาเลยนะ ติ๋มมาเลยเออ
เดินเข้ามาหานะคะแล้วก็บอกว่าพยายามที่จะขอเคลียร์แบบเฮ้ยเจรจาอยากจะเจรจาแบบขอเคลียร์เรื่องที่มันเกิดขึ้น
เออ อืม
ตอนนั้นคุณกันปฏิเสธนะคะแล้วก็ไม่อยากเจรจาด้วยเพราะไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันโสมม
อ่า
ไม่ใช่คนตีแบบเหมือนไปคนดีที่เหมือนมันเออตีกินเพื่อไปหาเงินเรื่องแบบเนี้ยเขาไม่เคลียร์ไม่อยากยุ่งโอ้โห
ดีกิน เออ อืม อันนี้ก็คือคุณกันตอบกลับนะแต่เป็นนิทานนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
อ่ะ ทีนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านรอ
อืม
ก็คืออยากจะรู้ว่า เฮ้ย วีรกรรมเนี่ย เขา เขาเคยเข้าไปอยู่ข้างใน
อืม
เนื่องจากเขามีคดีเก่า คุณผู้ชมสำหรับสปสายไหมเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมมันมีคลิปคลิปหนึ่งเขาเหมือนพูดนะต้องบอกว่าพูดมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาคือตัวตึงแดนห้าเลย
ค่ะ
คือไอ้พวกตัวลายพวกสักลายที่แบบว่าเก๋าเก๋าตึงๆที่มีการไปออกรายการดังๆเนี่ยไอ้พวกบางคนนะก็หัวเนี่ยสักไปหมดเขาบอกว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะคิดนะฮะว่าเขาเนี่ยกลัวมัน ทำเหมือนควบคุมอะไรต่างๆได้แต่กูไม่สนใจหรอก
อืม
เพิ่งจะดังมาไม่นานนี่เองพูดตรงๆเลยกูไม่เคยได้ยินชื่อพวกมึงด้วยซ้ำ คนที่จะห้ามกูได้มีไม่กี่คนเท่านั้นแหละอย่าเจ๋งคิดว่าตัวเองเนี่ยใหญ่เรื่องใจกูไม่เป็นรองพวกมึงหรอกพวกมึงเนี่ยเข้าไปถามได้เลยนะตอนกูอยู่แดนห้ากูเป็นยังไงกูมีจักรยานในคุกนายยังไม่กล้าจับกูเลย
ค่ะ
จักรยานกูเนี่ยบอกว่าบอกว่าจักรยานกูเลยนะไม่กล้าจับนายเนี่ยไม่กล้าจับจักรยานเลยบางคนเนี่ยลายเยอะกว่ามึงอีกสักเต็มคอเต็มหัวกูยังใช้ล้างจานมาแล้ว
อืม
มึงจะเดินไปถามเจ้าเจ้าหน้าที่เดินเวรเนี่ยเจ้าหน้าที่เอากูก็ได้กูบอกเอาไว้เลยว่าคนรอบข้างมึงอ่ะ เขามองพวกมึงเป็นตัวตลก
อืม
เจอน้องกูเนี่ยสั่งตีหัวในคุกมึงคงเผลอร้องฟังปากกูไว้เลยคนอย่างกูไม่เคยกลัวใครจะมีแค่สองคนในโลกใบนี้ที่เขากลัวและเกรงใจนะผู้ชมก็คือเสี่ยโบ๊ทกับไอชูพี่ชายกูพวกมึงกับกูอ่ะมันคนละเรื่องโอ้โหต้องบอกว่าการประกาศศักดาของเขาเนี่ยผู้ชมยิ่งใหญ่เราลองไปฟังเสียงสปสายไหมที่เคยพูดเรื่องในแดนห้าไว้หน่อยฮะ
อืม
มันคิดว่าเรากลัวพวกมันโห มึงโซเชียลพวกมึงทำอะไรควบคุมได้ไอ้สัส อย่างกูไม่สนใจหรอก นี่เพราะ คนอื่นไม่ให้กูแดก เมื่ออ่ะ กูถามจริงเนี่ย เพิ่งมาดังมาหน้ากูนี่กูพูดตรงกูกูไม่เคยเห็นชื่อพวกมึงด้วยไอ้สัส เพิ่งมาดังมาหน้าหน้าหน้ากาละครั้งหนึ่งเนี่ยไอ้ไอ้คู่ หาว่ากูจักรยานนายพ่อนายไม่กล้าจับจักรยานกูเลยมึงถามคนที่อยู่ในแดนเนี่ยจริงหรือเปล่า ไอ้สัส มันไม่พอกูเนี่ยคนที่จะห้ามกูได้ไม่มีไม่กี่คน เจ๋งอ่ะ คิดว่ามันใหญ่ เรื่องใจกูก็ไม่เคยเป็นรองพวกมึงแล้วกันนะไอ้กูจะบอกให้มึงเทียบมาเลย ขี้กากไอ้ ลายของมึงเนี่ยมึงไปถามคนในคุกได้กูใช้ล้างจานหมดในแดนห้า ยิ่งกว่ามึงด้วยลายเต็มหัวเต็มคอ แต่ถ้ามันสดไอ้ มึงกับกูเนี่ยเป็นเป็นชั้นเนี่ยนี่นี่ มึงถามคนที่อยู่แดนห้าแดนเนี่ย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  ธนเดชเนี่ยเรืองเดชเนี่ยมึงถามว่าจริงด้วยเนี่ยมึงถามว่ากูมีจักรยานจริงไหมมึงถามเนี่ย นี่มึงเข้าไปถามได้ ว่าอยู่แดนห้ากูเป็นไง นี่คนเดินเวรเจ้าหน้าที่เนี่ย มึงไปถามดูได้ ถ้ามึงคิดว่านี่ คนรอบข้าง เขามองมึงนะ กูบอกให้มองมองพวกมึงเป็นตัวตลกเลยอย่างพวกมึงเจอน้องกูนี่ สั่งตีหัวนี่ในคุกเยอะเผื่อล้อ กับกูยังคนละเรื่อง แล้วมึงฟังปากอาชาด้วยนะ คนอย่างกูนี่นะ ไม่เคยกลัวใครด้วยเข้าใจไหมกูกลัวแค่สองคนในโลกใบนี้ มีเสี่ยโบ๊ทกับ กับไอชูพี่ชายกูเนี่ยนี่เรื่องจริง มึงจำปากอาชาไว้ด้วย เข้าใจไหมที่เหลือมึงต้องมาคุย
อ่ะคุณผู้ชมทีนี้อยากให้ดู ซี จี ตัวนี้หน่อยจะสรุปมาแบบเข้าใจง่ายๆเลยว่า วีรกรรมสปสายไหมขออนุญาตตั้งชื่อให้ใหม่ ตัวตึงแดนห้า เคยทำอะไรไว้บ้างมีบทบาทยังไงบ้าง เนี่ยข้อแรกตาม ซี จี คุณผู้ชมต้องบอกว่าจากสิ่งที่เขาพูดนะอันนี้เขาพูดเองนะเขาบอกเนี่ยเขาคือเขาตัวตึงเขาปั่นจักรยานได้อะในคุกอะ
อ่า
ก็ถือว่าเขาเป็นตัวตึงแดนห้า
อืม
อีกอันนึงโอ้โหมีจักรยานในคุกด้วยน้องมุกแล้วนายเนี่ย ยังไม่กล้ายึดจักรยานเขาเลยคือเขาปั่นเนี่ยอยู่ในแดนห้าเนี่ยแบบชิลเลยอ่ะนายก็ไม่ยุ่ง
อืม ชิล ค่ะ อืม
ข้อสามเนี่ย ใช้พวกคนตัวลาย พวกรุ่นใหญ่ที่เป็นอินฟูเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเขาใช้ล้างจานมาแล้ว
อืม
บางคนเนี่ยสักหัวก็ใช้มาแล้วคือพวกตัวลายเนี่ยยังต้องเกรงใจเขา ข้อสี่เหมือนที่น้องมุกบอกเขาเนี่ยเป็นนักพนันตัวยง และมีการเดินทางเนี่ยไปเล่นการพนันที่ปอยเปต
อืม
และข้อสุดท้ายล่าสุดวีรกรรมล่าสุดสดๆร้อนๆก็คือการ เปิดศึกกับกันจอมพลังเรียกว่าเปิดจริงๆนะเพราะเขาไม่ปิดคอมเมนต์ด้วยคือเขาสู้กันแบบซึ่งหน้าเลยอะทัวร์ก็ไปลงแบบเยอะมากนะน้องมุกแต่เขาเนี่ยก็ไม่ถอย
ไม่สน ค่ะ
แล้วก็ไม่สนนะล่าสุดก็ยังขอบคุณทุกกำลังใจแต่ก็ต้องบอกว่ายังไม่เห็นกำลังใจเขาเท่าไหร่นะต้องบอกอย่างนี้สำหรับสปสายไหมเรียกว่าเป็นตัวตึง
ค่ะ อืม
ก่อนที่เขาเนี่ยจะปรากฏภาพคู่กับ นายกเบี้ยวหรือว่าที่เขาเนี่ยเรียกว่าปานั่นเองคุณผู้ชม
อืม
เรื่องของสปสายไหมก็ประมาณนี้วีรกรรมเก่าก็ต้องบอกว่าก็ตึงพอสมควรนะถ้าจากสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาเล่าเนี่ย
ไม่ธรรมดา ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นที่พูดถึงและฮือฮาคุณผู้ชม พี่เต้มงคลกิจหรือว่าที่เรารู้จักเนี่ยเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนื่องจากว่าพี่เต้เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้โพสต์โพสต์นี้นะบอกว่าฝากถึงน้องกันจอมพลัง ถอยเถอะน้อง นายใหญ่สั่งพี่ชายนายมาแล้วนายไม่ถอยมัวเชื่อ เอฟ ซี มากจำบทเรียนของทนายตั้มไว้เคยดังขีดสุด เอฟ ซี ช่วยไม่ได้นะคดีจะมาเพียบ ซึ่งต่อจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคือพี่เต้เนี่ยก็ไปพูดกับสื่อเหมือนว่าล่าสุดเนี่ยขาใหญ่มาเฟียน้องมุก
อืม
จะตั้งค่าหัวเนี่ยคุณกันจอมพลังห้าแสน
อ่า
แน่นอนว่าพอเขาออกมาพูดมันฮือฮาเลยว่าเฮ้ย มันมีการตั้งค่าหัวเนี่ยกันจอมพลังห้าแสนจริงเหรอ
คุณลุงคุณป้าตกใจเลยนะเรื่องเนี้ย
เออแล้วแล้วใครเป็นคนตั้งอ่ะ
ค่ะ อืม
ใครเป็นคนตั้ง ทีนี้คุณผู้ชมด้วยความสงสัย ทีมข่าวเราน้องเขมน้องมุกก็ต้องติดต่อไปหน่อยไปสัมภาษณ์พี่เต้หน่อยว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงไอ้ห้าแสนเนี่ยมาจากไหนเขาบอกว่าพี่เต้บอกว่ามีเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ
พรรคพวกที่เป็นคนที่อยู่แวดวงการเมืองเนี่ยและทหารฝากมา
อืม
ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าพวกเขาเป็นใคร
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ยินยอมให้ออกมาเปิดเผยเดี๋ยวเขาได้ติดต่อมาผ่านตนเพื่อที่จะออกมาช่วยเตือนเนี่ยกันจอมพลังให้ถอยลงหน่อย
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่ตนได้รับมาเนี่ยเป็นข้อมูลเชิงลับนะไม่ใช่เชิงรุกที่มักจะรู้เนี่ยแค่คนวงในเท่านั้น
อืม
ตนไม่ได้มีเบอร์ติดต่อส่วนตัวกับกันจอมพลังจึงออกมาโพสต์ให้เจ้าตัวเนี่ยได้มาเห็นในทีแรกเนี่ยต้องบอกว่าตนไม่ได้เชื่อข้อมูลที่ได้รับมาจนพี่ผู้ที่อยู่ในแวดวงการเมืองเนี่ยติดต่อเข้ามาและขอให้ตนเนี่ยเข้าไปช่วยเตือนให้ถอยออกตัวเนี่ยมันเนี่ยยังเด็กยังไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาอะไรในวงแวดวงที่มันเถื่อนๆอันนี้คือพี่เต้บอกนะว่า
อืม
ไอสิ่งที่ตั้งค่าหัวคุณกันเนี่ย
อืม
มันมาจากแวดวงเขาเรียกว่าแวดวงในเป็นข้อมูลเชิงลับด้วยนะ
วงในค่ะ เหมือนวงในเขาคุยกัน
เออมีนักการเมืองทหารเนี่ยเขาฝากพี่เต้มาพี่เต้เนี่ยก็ไม่มีเบอร์ของคุณกันไงก็เลยต้องโพสต์หน่อย
เป็นห่วงไง
อ่าเป็นห่วงเป็นห่วงคือเป็นห่วง
ค่ะ อืม
ซึ่งในประเด็นที่ว่านะคุณผู้ชมก็คือเรื่องที่ที่ฮือฮาที่บอกว่านายใหญ่เนี่ยโทรหาพี่ชายคุณกันเนี่ยที่คุณกันบอกว่าให้คุณเต้เนี่ยหุบปากแล้วก็ดูแลพื้นที่พระรามเจ็ดเนี่ยให้มันดีๆ
อืม
คุณเต้ก็บอกนะว่าประเด็นนี้เนี่ยบอกว่าตนมั่วมั่วไม่มั่วเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องไปเช็คมือถือเอาเองแล้วกันเช็คมือถือคนรอบตัวซะเดี๋ยวก็รู้เองส่วนในเรื่องสุดท้ายนะคุณผู้ชมนี้คุณไอ้คุณพี่เต้เนี่ยเขาก็ทิ้งท้ายไว้ได้ดีนะสำหรับเรื่องเขาเรียกว่าผู้ผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลเนี่ยพี่เต้ก็บอกว่าสังคมตอนนี้เนี่ยนักการเมืองหรือผู้มีอำนาจต่างๆเนี่ย สามารถเข้ามาชี้นิ้วหรือแม้แต่สั่งเป่าคดีไปได้เลยความยุติธรรมเนี่ยจริงๆมันอยู่แค่ในหนังจีนเท่านั้น เรื่องเป่าบุญจิ้นสังคมเรามันเป็นแบบนี้มานานแล้ว
อืม
และยังคงเป็นต่อไปขึ้นอยู่กับเราว่าจะได้นักการเมืองดีๆหรือเปล่า
อืม
หรือได้ผู้บริหารประเทศดีๆเนี่ยหรือเปล่าอันนี้คือมุมมองของพี่เต้เราลองไปฟังเสียงกันดูหน่อยฮะ
อืม
อ๋อ ก็มีเพื่อนๆพรรคพวกฝากมา
อืม เพื่อนเพื่อนพรรคพวกนี่เราสามารถระบุได้ไหม่
เอ อ คือถ้าระบุไปก็น้องก็ต้องไปสัมภาษณ์เขาต่ออีกนะ
อืม
ถูกปะ
ครับผม
เขาก็ก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตเขาก่อนว่า ถ้าบอกชื่อเขาไปเนี่ยเขาพร้อมจะให้สัมภาษณ์ไหม
อืมถ้างั้น
อ่าพอเขาเป็นแหล่งข่าวที่บอกพี่มาไงว่าเออพี่รู้จักหรือเปล่าไง ถ้ายังไงก็เตือนเตือนหน่อยอะไรเงี้ย
คือ ครับคือเขาเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลเหรอพี่เต้
พวกเพื่อนเพื่อนพี่ก็อยู่ในแวดวงพวกเนี้ย
ถ้าจะบอก
อยู่ในแวดวงพวก นักการเมือง
อืม
ทหาร
ครับ
อ่าพวกนี้ก็คือเอาง่ายๆคือไม่ปกติอ่ะ
ครับ อืม
อ่าไม่ปกติก็มีข้อมูลที่แบบเป็นเชิงลับอ่ะที่เขาจะรู้กันในวงอ่ะก็บอกกันมา
ครับ อืม ครับผม
เอ่อและอย่างที่ไม่มีเบอร์โทรโดยตรงอ่ะตรงก็เลยไม่ได้โทรเตือนโดยตรงก็เลยอ่าก็บอกก็บอกต่อบอกมาก็บอกต่อ ก็เผื่อเผื่อจะฟังบ้างฟังก็ฟังไม่ฟังก็ไม่เป็นไรอ่าก็แล้วแต่ละกันเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเพราะว่าพี่ก็ประสบการณ์ขนาดนี้นะก็คงไม่มั่วถูกปะมั่วก็หนึ่งก็ไปเช็คมือถือแล้วกัน
อืม อืม
แต่ละบุคคลน่ะไปเช็คมือถือพี่ชายไปเช็คมือถือนายใหญ่แล้วก็จะรู้เอง
อืม อืม พี่เต้ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องประเด็นที่พี่บอกว่าแบบ เอ่อมันไปชนกับพวกตัวใหญ่ๆผู้มีอิทธิพลเขาเนี่ยมันชนไม่ไหวเราก็ต้องถอยเพื่อรักษาชีวิตตัวเองอะไรก็ตามเนี่ยพี่เต้พี่เต้มองว่าคือคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสู้กับผู้มีอิทธิพลได้เลยแล้วก็ต้องยอมเขาใช่ไหมครับ
ผู้มีอิทธิพลเนี่ย ผู้มีอิทธิพลถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยเขาจะมีอิทธิพลทางด้านกฎหมาย
ครับผม
เอ่ออิทธิพลทางด้านการแต่งตั้งโยกย้าย
ครับในช่วย confirm เลยจริงๆว่าในฐานะ ที่พี่เต้เป็นนักการเมืองเนี่ยผู้มีอำนาจหรือนักการเมืองต่างๆเขาสามารถที่จะเข้ามาชี้นิ้วหรือว่าช่วยเหลือคดีได้ต่างๆจริงเหรอพี่เต้
สั่งเป่าคดียังได้เลยสั่งได้ทุกอย่างอ่ะ
เราจะบอกว่าสังคมเราก็เรื่องของความยุติธรรมอาจจะ ไม่ได้เต็มที่
มันมีอยู่มันอยู่ที่อยู่ในหนังอ่ะภาพยนตร์จีนเรื่องเป่าบุญจิ้นจะสังเกตว่าประชาชนคนไทยชอบความยุติธรรมรักความยุติธรรม
ครับ
ทำไมถึงรักเพราะว่ามันไม่เคยเจอไง
มันเป็นแบบนี้มาตลอดไหมสำหรับพี่เต้เนี่ย
มันเป็นมานานมากแล้ว
ครับ
แล้วก็ยังเป็นต่อไปมันขึ้นอยู่กับว่าคือมันขึ้นอยู่กับว่าเราได้ นักการเมืองที่ดีหรือเปล่า
อ่ะคุณผู้ชมปิดท้ายกันหน่อยแน่นอนว่าพอมันเกิดเรื่องที่พื้นที่ปทุมธานีเนี่ยน้องมุก
ค่ะ อืม
ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ รู้สึกแบบไม่พอใจ
ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะเอาจริงๆเนี่ยการขอโทษขอโพยเนี่ย มันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความเต็มใจใช่ไหม
ค่ะ
ชาวปทุมเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาเดินทางไปหาบิ๊กแจ๊สนะ
อืม
ต้องบอกว่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยเป็นเรียกว่าถือว่าเป็นตัวตึงเป็นผู้มีอำนาจเนี่ยในท้องที่องค์การบริหารเนี่ยส่วนจังหวัดปทุมธานีนะก็มีชาวบ้านเนี่ยรวมตัวเรียกร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับคดี
ค่ะ อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มันเกิดขึ้นซึ่งก็มีเนี่ยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเนี่ยก็มีการมารับเรื่องเนี่ยผู้ชมตามภาพคือก็ไปกันเยอะอยู่นะ
อืม ค่ะ
สำหรับชาวปทุมธานีทีเนี้ยหลังจากมีการยื่นเรื่องอะไรเสร็จสิ้นเนี่ยคุณผู้ชมนักข่าวเนี่ยก็ไปสอบถาม
อืม
บิ๊กแจ๊สน้องมุก
ค่ะ
ท่านเนี่ยก็ถือตอบตอบเรื่องดังกล่าวเนี่ยได้ดีเหมือนกันนะ
อืม ต้องบอกว่าทางด้านของพลตำรวจโทคำรณวิทย์รูปกระจ่างค่ะ หรือว่าบิ๊กแจ๊สที่พี่กายพูดถึงนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเนาะ ออกมาเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนคือวันเนี้ยอย่างที่บอกค่ะ
อืม เออ
มารวมตัวเรื่องนี้กันเยอะมาก เพราะมันกระทบกับภาพลักษณ์ของจังหวัดภาพลักษณ์ของชุมชนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
เออ อืม
แล้วก็ก็เลยบอกว่ามีการเชิญผู้แทนจำนวน ห้า คนค่ะขึ้นมาพูดคุยหาข้อสรุปกันว่าเอ๊ะจะยังไงดีนะคะ
อ่า
พอทราบวัตถุประสงค์เนี่ยก็ลงมีการแบบไปคุยกับพี่น้องประชาชนอ่ะกระจายข่าวออกไปว่าตอนนี้เราจะเป็นยังไงต่อนะ
อืม เออ
ซึ่งพี่น้องประชาชนที่มาค่ะ ก็มาทั่วทั้งจังหวัดเลยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยหรือว่า ในคนในพื้นที่ไม่สบายใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะมันทำให้คนปทุมเนี่ยเสียชื่อมากๆเลยนะคะทั้งๆที่แสดงพฤติกรรมด้วยเนาะเหิมเกริมก้าวร้าวไร้จิตสำนึกเขาก็เลยรวมตัวกันมาซึ่งแน่นอนค่ะว่าทางด้านของนายกเนี่ยเขาก็บอกว่ายืนยันเลยว่าท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็
อืม เออ อืม อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ได้บอกผ่านสื่อไปแล้วนะว่าไม่มีใครใหญ่ไปกว่ากฎหมาย
อืม
ลูกใครเนี่ยก็ไม่สน
เออ
ดำเนินคดีถึงที่สุดซึ่งสอดคล้องกับทางด้านของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะคะก็คือบิ๊กต่ายเนี่ยที่มีการถูกอ้างชื่อใช่ไหมก่อนหน้านี้
อืมถูกอาตายอาตาย
อาต่ายบอกเนี่ยรู้จักอาต่ายอย่างนั้นอย่างนี้โดยญาติของคนขับรถ
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะได้มีการพูดในลักษณะของการอ้างถึงความสัมพันธ์ฉันญาติกับทางด้านของบิ๊กต่ายเนาะแล้วก็เนี่ยเรียกอาต่ายต่ายโชว์หลักฐานด้วยที่เป็นรูปถ่ายคู่กันนะคะทีนี้ค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่า
อืม อ่า อืม
มีความเกี่ยวข้องกับพวกนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังคนที่มีอิทธิพลมากมายทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีอิทธิพลมีอำนาจขนาดเนี้ยมันแบบอยู่ไม่ได้แล้วนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม หวาดกลัวนะ อืม เออ ใช่
ถ้าไม่มีใครมาช่วยเหลือเราทำยังไงเราเป็นตาสีตาสานี่
โอ้ถ้าไม่มีคุณกันอย่างนี้เข้ามาเนาะอืม
ใช่เราจะทำยังไงเขาก็เริ่มเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเนี่ยมาตลอดระยะเวลากว่าสิบปีแล้วประชาชนก็ถามว่าอ้าวทำไมล่ะทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้แล้วทีมคนปทุมเนี่ยทำไมถึงไม่ส่งผู้สมัครลงในพื้นที่เทศบาลตำบลธัญบุรีเลยล่ะอ่าทีนี้ค่ะเขาก็บอกว่าผมก็ตอบไปว่าเนี่ยเรามีไม่มีตัวที่จะลงแข่งแหละเนื่องจากว่าทุกคนกลัวบารมีแล้วก็อำนาจเงินของครอบครัวดังกล่าว
เออ อืม อ่า อ่า
ซึ่งครอบครัวนี้คือต้องบอกว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลตรงนี้มายาวนานกว่าสิบปีแล้วใครจะไปกล้าไปลงแข่งอย่างเราแบบมีความสามารถอะแต่เราแพ้
อ่า อืม อืม
อ่าแพ้อำนาจแพ้บารมีมันก็จบกันไปนะอ่ะเราไปฟังเสียงของบิ๊กแจ๊สกันสักหน่อยนึงค่ะ
อืม
ที่เขามาเขามากันทั่วทั่วจังหวัดทั่วไป นะครับแต่เขาไม่สบายใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเสียชื่อของคนปทุมที่มีพฤติกรรม แบบนี้ทั้งเหิมเกริมก้าวร้าวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไร้ไร้ อะไรอะไรไร้จิตสำนึก นะเขาก็เลย รวมตัวกันมาผมก็ยืนยันไปว่าผมมั่นใจ นะฮะหลังเกิดเหตุ ท่านอนุทินท่านก็ออกมาพูดแล้วท่านรัฐมนตรีมหาดไทยก็ไม่มีใครใหญ่ไปกว่า มหาดไทยไม่มีใหญ่ไปกว่ารัฐบาลไม่มีใครใหญ่กว่าตำรวจ ไม่มีอิทธิพลไหนที่จะมียิ่งใหญ่หรอก นะเราฟังแล้วเราก็สบายใจ นะครับว่าผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่เข้าข้างผู้กระทำผิด นะฮะแล้วประเด็นที่สองเขาไม่สบายใจที่ว่าการเมืองในธัญบุรีเนี่ยมันมีอิทธิพลมาแต่นมนาน นะครับมันเป็นของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง นะมาสิบกว่าปี นะครับแล้วทำให้ในจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ มันเป็นจุดบอด ทำให้พี่น้องประชาชนก็มาสอบถามว่าทำไม เหตุผลอะไรที่ผมถึงไม่ได้ครอบครัวคนรักปทุมในทีมงานเราเนี่ยถึงไม่ส่งลงแข่งที่ธัญญาผมก็ต้องตอบพี่น้องประชาชนเลยว่าเราไม่มีตัวเราจะส่งใครลงไปก็กลัวอิทธิพลไปหมด นะกลัวอำนาจ
อืม
อืม
อ่าก็เป็นเสียงของบิ๊กแจ๊สนะเรียกว่าท่านเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
ตัวตึงในพื้นที่ก็คือทีมของท่านเนี่ยก็คือทีมรักปทุมใช่ไหมทีมคนรักปทุมเนี่ยคุณผู้ชมก็อ่ะว่ากันไปแม้แต่บิ๊กแจ๊สนี่ก็ยังบอกว่าอุ้ยครอบครัวนี้เขามีอิทธิพลอะไรแบบนี้นะในมุมมองของบิ๊กแจ๊สเนี่ยก็จริงๆมันก็ปฏิเสธไม่ได้แหละคุณผู้ชมว่านายกเบี้ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มากบารมีเนี่ยในพื้นที่นะน้องมุกต้องบอกว่าทั้งลูกชายนะล่าสุดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นภรรยาที่กำลังจะขึ้นมาแทนตรงนี้และการเลือกตั้งเนี่ยมันก็มีการดำเนินการต้องบอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมชาวธัญญะเขตหนึ่งเขตสองเนี่ยก็จะให้คำตอบว่าครอบครัวหลีนวรัตน์เนี่ยในพื้นที่ธัญญะต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อชาวธัญญะยังไว้วางใจไหมสำหรับสิ่งที่นายกเบี้ยวเนี่ยเคยทำเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่า
อืม ค่ะ อืม
ต้องจับตามองและติดตามข่าวเนี่ยอย่ากระพริบตาเลยทีเดียวฮะ